ที่เขาถาม กรรมเก่ามั่ง คำว่า กรรมเก่าให้ผลหรือส่งผลแบบใดแนวใด ที่เขาถามอันหนึ่ง แล้วก็คำว่า ภพหน้ากับชาติหน้า อันใด มีจริงหรือไม่ หรือไม่มีจริง จั่งซี้นะ ที่เปรียบเทียบคำว่ากรรมเก่าเด้อ กรรมเก่านี่เฮาบ่ต้องไปคิดถึงอดีตชาติในชาติที่แล้วดอก เปรียบเทียบให้เห็นกันเลย แค่ชาตินี้แหละ สิ่งที่เฮาจำได้ สิ่งที่เฮาจำได้ ความจำได้ เป็นสัญญา เป็นอารมณ์ เป็นความรู้สึกที่มันเคยมีมาแล้ว ผ่านมาแล้ว เรียกว่ากรรมเก่า บัดนี้คนเข้าใจแต่ว่า โทษตั้งแต่ว่ากรรมอันเป็นบาปเด้ เป็นนำกรรม เป็นนำกรรม กรรมอันดีก็มี กรรมอันบุญก็มี แต่ว่าบ่เคยคิด ส่วนมากก็คือว่า อกหัก ผิดหวัง บ่ได้สมดังใจอยาก ก็เลยโทษว่าเป็นนำกรรมเก่า กรรมเก่าอันมันดี ตอนที่มันอันสมหวังนั่นแหม ตอนที่มันได้ดังใจนี่ คือบ่คิดพ้อนี่ นั่นแหละ มันเพลิน มันเพลิด มันเพลิน มันมัว มันเมา มันได้ดังอารมณ์ ล้วนแล้วแต่ถืกความพอใจคลุมไว้เบิด เข้าใจบ่คำว่าความพอใจ ความยินดี ความพอใจ ความได้ดังใจคลุมไว้ บ่ให้เห็น เห็นทุกข์ที่มันจะเกิดในเบื้องหน้า บ่ให้เห็นอนิจจัง คือความบ่เที่ยงแท้แน่นอน บ่ให้เห็นอนัตตา คือความเกิดความดับนั่นแหละ บ่ให้เห็น เลยเป็นจั่งซั้น แต่เวลาอกหักผิดหวังมา มันสิคิดถึงกรรมเก่า อันเป็นอกุศลกรรมนะ คิดถึงแนวบ่ดีจั่งซี้นะ เลยโทษเวรโทษกรรมไป นั่นแหละจั่งว่า บ่ต้องไปนึกถึงว่าในอดีตชาติดอกเด้อ มันไกลเกิน มันไกลเกิน เอาชาตินี้ที่เฮาเคยจำได้ บัดนี้ มันให้ผลแนวใด เอาอดีต เอาชาตินี้ละ เวลาใดก็ซ่างที่เฮาคิดถึงสิ่งที่เฮาเคยเฮ็ดผิดไว้นะ มันฮู้จักผิดจักถูกอยู่เด้คน บัดนี้ไปคิดถึงปั๊บ เกิดความเศร้าหมองเวลานั้นเลย เศร้าหมองตอนนั้นแหละ เครียดโมโห โมโหตอนนั้นแหละ เร่าร้อนตอนนั้นแหละ นั่นเลยเอิ้นว่ากรรมเก่ามันให้ผล ให้ผลเพราะว่าตัวเองไปคิดค้นมันขึ้นมา คนเคยแท้งลูก คนเคยลักของ คนเคยไปหลอยฆ่าไก่ผู้อื่นหรือฆ่าคน หลอยฆ่าคนมาก่อนคือกัน กาลเวลาผ่านไปแล้ว 5 ปี 10 ปี บัดนี้ เวลาเจ้าของนั่นตกอับมา มันสิไปคิดถึงเด้ มันสิไปคิดถึงเป็นนำกรรมกูเฮ็ดอันนั้นบ่ เป็นนำกรรมกูเฮ็ดอันนี้บ่เด้ บ่หาแต่ไล่ฮอดอดีตชาติในหลายชาติหลายภพหลายอสงไขยดอก เอาชาตินี้แหละ ตัวที่เฮาเปรียบเทียบให้เห็นเลยนี่ ไปคิดถึงมันเด้ มันเลยให้ผล จักบ่ พอแต่คิดถึงปั๊บ เร่าร้อน กังวล หวาดกลัว หวาดระแวง นั่นแหละ จึงบอกว่าวิธีตัดกรรมเก่าที่ดีที่สุด แก้กรรมเก่าที่ดีที่สุดคือ อย่านำเรื่องเก่าๆมาคิด อย่านำเรื่องเก่ามาคิด แก้ได้เบิดเลย ทั้งกรรมเก่าอันเป็นกุศลและอกุศล นี่ ให้เข้าใจคำว่าปัจจุบัน นั่นแหละ มันให้ผลแบบนี้ มันให้ผลแบบใด ให้ผลเพราะว่าพวกเจ้าไปคิดถึงมัน เมื่อไปคิดถึงมันแล้ว ปรุงแต่ง เกิดความเร่าร้อน เกิดความกังวล <coughs> นั่นแหละ ว่ากรรมเก่ามันให้ผลแนวนี้แหละ บัดนี้คนที่เข้าใจว่า ไปแก้กรรมด้วยพิธีกรรมต่างๆ ให้หมอผี หมอธรรม หมอน้ำมนต์ หมอหยังก็แล้วแต่ ถ้าคิดด้วยพิธีนี่ คิดว่ามันสิแก้ได้ติ ความจริงคือสิ่งที่ตัวเองกระทำเอาไว้ คือเฮาเฮ็ดเอาไว้แล้วนี่ มันก็ฝังไว้ในความจำ ในความรู้สึกของเฮาเอง เนี่ย มันฝังไว้ในนี่เด้ มันบ่ไปไสดอก และเราคิดสิว่าไผสิไปแก้กรรมเก่าให้ได้บัด สิ่งที่ตัวเองกระทำไว้ มันฝังเข้าไปในความรู้สึกแล้ว รู้สึกผิดมันก็รู้ได้นะ เนี่ย เหมือนกันกับพวกที่ว่ามาปฏิบัติธรรม มาปฏิบัติธรรมนั่งลง หลับตาลงปั๊บ ความคิดเก่าๆ ความจำเก่าๆ สิ่งที่เคยกระทำเก่าๆ ผุดขึ้นมา เลยพากันเข้าใจว่าเฮ็ดลูก เฮ็ดแท้งลูกจั่งซั้นจั่งซี้ รู้สึกว่ามีวิญญาณของเขามาเกาะ มีวิญญาณมานั่งอยู่ข้างๆ มีวิญญาณมาขี่หลัง ขี่หัว เกาะข้าง เกาะเอว เกาะหยังมีเบิด เฮ็ดให้บ่สมหวัง ขวางความเจริญแบบนั้นแบบนี้ ที่จริงมันบ่ได้มีเด้ ฟังดีๆ ที่จริงมันบ่มี แต่ว่าความคิดของเจ้าของเองดึงมันเข้ามา เพราะว่ามันฝังไว้อยู่ในใจของเจ้าของ เข้าใจบ่ล่ะ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น มันเป็นความลับที่บ่กล้าเปิดเผยให้ไผฟัง แม่นบ่ บัดนี้สิ่งที่ตัวเองเฮ็ดผิดไว้ในความรู้สึกของเจ้าของนะ สิให้ผู้ใดมาแก้ มันแก้บ่ได้ดอกเด้อ เลิก นะ เชื่อฟังธรรมพระพุทธเจ้านี่นะ เพิ่นเอาความจริงมาบอกเด้ เพิ่นเอาความจริงมาบอก บัดนี้เฮาความจริงของเฮาก็คิดคำนวณระลึกตามที่บอกตามที่เทศน์อยู่เดี๋ยวนี้เบิ่งเอา ถ้าเฮาบ่คิดถึงเรื่องเก่าๆ เฮาก็บ่เศร้าบ่หมอง เฮาก็บ่รู้สึกหดหู่หวาดระแวงเด้ เพราะว่าเฮาอยู่ในปัจจุบันนะ อยู่ในลมหายใจเฮาปัจจุบันนี่แหม แล้วเฮาบ่คิดถึงว่า โอ้ย เป็นนำกูแท้งลูก ต้องไปทำพิธีกรรม สร้างอันนั้นให้มัน สร้างอันนี้ให้มัน จั่งชีวิตสิพ้น คิดว่ามันสิพ้นติ เพราะว่ามันอยู่ในจิตของเจ้าของ มันอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของ ฝังไว้แล้ว เพียงแต่แค่ไม่คิดถึงมันนี่นะ มันง่ายๆ หนึ่งเด้ อันการแก้กรรมเก่ากรรมหยังก็แล้วแต่ กรรมใหม่ก็เกิดขึ้นบ่ได้ กรรมเก่าก็บ่เกิด กรรมใหม่บ่เกิดเด้ ถ้าบ่ไปคิดถึงกรรมเก่า กรรมคือการกระทำที่เฮาเฮ็ดไว้เด้ บ่แม่นมีผู้อื่นมาดลบันดาล สิ่งที่เฮาเฮ็ดไว้ในหัวใจเฮานี่ ในความรู้สึกที่เฮาฝังจำฝังใจเอาไว้นี่แหม มันบ่ไปบอกไผดอก มันสิลี้เฮ็ดก็ซ่าง มันเฮ็ดจั่งใดก็ไปลอยเฮ็ด บ่มีไผเห็นก็ซ่าง แต่ว่ามันอยู่ในความจำ เนี่ย วิธีแก้มันง่ายๆ หนึ่ง อย่านำเรื่องเก่าๆ มาคิด เท่านั้นหนึ่ง เจ้าของไปคิดเอาเองได้ว่า เคยเฮ็ดแท้งไว้ แล้วก็ร่วมกัน บัดนี้สมมุติ เคยทำร่วมกันห้าคน หกคน เจ็ดคน หมู่พาไปเฮ็ด หมู่พาไปเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็หมู่พาไปถิ่ม ขับรถไปถิ่มหม่องหั้น ไปถิ่มหม่องนี่ ไปฝังหม่องหั้น ไปฝังหม่องนี่ ดึงกันมาเป็นยวงเด้ ดึงกันมาเป็นกลุ่มเป็นฝูงนั่นแหละ ดึงกันมา ก็เรียกว่าเป็นนำกรรมเฮาเฮ็ดเลยครับ เรียกว่าเว้าให้เกิดความเชื่อไปนำกัน แล้วก็เฮ็ดพิธีไปนำกัน มันบอกว่า คนที่ปฏิบัติธรรมแล้วเข้าใจว่าจั่งซั้นเด้อ คนที่มาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย นั่งหลับตาลง คิดแต่ว่าลูกน้อยเจ้าของเคยแท้งออก เคยฆ่ามัน นั่งอยู่ทางข้างมั่ง ขี่คอมั่ง เกาะนำแขนนำขามั่ง มันบ่แม่น เพราะความคิดของเจ้าของไปนึก ไปฟื้น ไปคิดว่ามันเป็นเด้ มันบ่เป็น มันบ่แม่น นั่นแหละ จั่งว่าให้ทุกคนเข้าใจซะว่า รับผลของกรรมเก่ารับแบบใด รับเพราะว่าพวกเจ้าไปคิดมันขึ้นมา เปรียบในรูปวัตถุบัดนี้ คือเฮาลักของไว้ เฮาไปลักเงินเขา ลักทอง ลักรถ หรือลักอันใดอันหนึ่งที่เป็นสมบัติของผู้อื่นแหม แล้วเฮาเอาไปเสื่องไว้ในห้อง บ่บอกไผ เข้าใจบ่ล่ะ เฮาไปเสื่องไว้ในห้องใต้ดิน บ่บอกผู้ใด คิดถึงยามใดก็รู้สึกผิดนำนั้นคือกันเด้ เพราะถ้าไปคิดถึงว่าอันนั้นของผู้นั้น อันนั้นของผู้นั้น คือเก่าเด้ มันบ่ลืมเด้ เพราะว่าเคย เคยไปลักพระพุทธรูปเขามา แล้วเอาไปไว้ ในห้องใต้ดิน บัดนี้ไปนึกถึง นั่น โอ้ย บาปกรรมของกูเนาะ บาปกรรมของกูเนาะ เด้บัดนี้ นั่นก็เป็นจั่งซั้นแหละ เปรียบเสมือนว่าเฮาเอาของไปไว้ห้องลับของเฮาเอง บ่บอกไผ บ่มีผู้ใดฮู้นำเด้ แต่ว่าเจ้าของนั่นเร่าร้อนเอาเอง เป็นเอาเอง นั่นแหละ วิธีแก้กรรมเก่าก็คือ หนึ่ง อย่าไปนำเรื่องเก่าๆ มาคิด แล้วก็สิบอกให้ทุกคนรู้ไว้ว่า มันบ่อาจสามารถแก้ได้ด้วยพิธีกรรม พิธีต่างๆ ผูกแขน รดน้ำมนต์ สะเดาะเคราะห์ เรียกร้อง สวดมนต์อ้อนวอน หรือให้ผู้อื่นมาแก้ปัดเป่ากรรมเก่าให้เจ้าของเอง บ่มีทาง เพราะสิ่งที่ตัวเองกระทำมันอยู่ในใจของเจ้าของเอง อยู่ในความทรงจำ เข้าใจบ่ล่ะบัด นั่นแหละ สำหรับนักปฏิบัติ พยายามควบคุมลมหายใจตัวเองโลด บ่ต้องไปคิดถึงมันดอก มันส่งผลแบบใดแบบใด เจ้าของคิดขึ้นมาเอง บ่ซั้นพุทธเจ้าเพิ่นนำอานาปานสติมาสอนดอก เป็นวิธีตัดกรรมที่ของเจ้าของ ตัดนี่ตัดความคิดนั่นแหละ จักตัดกรรม คืออย่าพยายามไปคิดถึงเรื่องเก่าๆ บ่ว่าสิเรื่องพอใจก็ซ่าง ก็ก่อเกิดให้เกิดความเศร้าหมองคือเก่า บ่ว่าสิเป็นเรื่องเสียใจก็ก่อเกิดให้เป็นความเศร้าหมองเร่าร้อนคือเก่าเด้ เรื่องดีแม่นบ่ ถึงว่าคิดถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องดีๆ คือยังพ่อแม่ โอ้ย ตะกี้คือมันดี ตะกี้พ่อแม่ ถ้าพ่อกูอยู่แม่กูอยู่นี่ กูบ่ได้ทุกข์ยากแบบนี้ดอก เศร้าหมองซึมต่อไป แม่นบ่ล่ะ บ่ได้คิดระลึกนึกถึงบุญคุณบางอย่าง แต่ว่านึกถึงว่าเจ้าของตอนนี้ลำบาก แต่พ่อแม่กูอยู่ กูคือสิบ่เป็นแนวนี้เนาะ นั่น เศร้าหมองเด้นั่น จั่งซั้น และวิธีตัดกรรมทั้งหลายก็คือ อย่านำเรื่องเก่าๆ มาคิด อย่านำอดีตเจ้าของมาคิด บ่หาแต่ไล่ไปฮอดอดีตชาติ ในหลายกัปหลายกัลป์หลายภพดอก บ่ต้องไล่ไปเลยก็ได้ แก้ในปัจจุบัน ชาติปัจจุบัน หรือขณะเวลาปัจจุบัน แก้กับตัวเองเด้ แก้บ่แม่นผู้อื่นแก้เด้ แก้ก็ด้วยวิธี เฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีกุศโลบายหลอกความคิด บ่ให้มันไปคิดถึงอดีตเก่าๆ เข้าใจบ่ว่าวิธีหลอกความคิด ลมหายใจนั่นล่ะหลอกความคิด จักว่ากุศโลบายหลอก บ่ให้มันไปคิดถึง คนเฮาสุขและทุกข์น่ะ ความคิดเบิดนั่นแหละ ปรุงแต่ง ถ้าเฮาหยุดความคิดได้ สุขทุกข์เกิดบ่ได้ กรรมเก่า บ่ว่าดีบ่ว่าเลว ให้ผลบ่ได้ แม้นมารทั้งหลายก็ให้ผลบ่ได้ แล้วฟังดีๆ โลด เจ้าของได้เป็นผู้ไปคิดนึกเข้ามาเอาเอง จึงเป็นสุขมั่ง จึงเป็นทุกข์มั่ง ว่าเจ้าของรับกรรมจั่งซั้นจั่งซี้มั่ง เจ้าของเด้อ บ่มีผู้อื่นเฮ็ดให้ดอก นั่นแหละ จึงหาเครื่องอยู่ของความคิด ความรู้สึก ความอยู่ของความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง นี่แหละวิธีแก้กรรมก็เลย แก้ด้วยตน แก้โดยการไม่ไปคิดถึงหนึ่ง และวิธีทำให้ไม่ไปคิดถึง รู้ลมหายใจเข้าออก อยู่กับลมหายใจเข้าออก ทำความรู้สึกหรือคิดถึง สติก็คือความระลึก ก็คือความนึก ก็คือความคิดถึงนี่แหละ คิดถึงลมเข้า คิดถึงลมออก สติก็เลยอยู่กับมันนี่ อยู่ในกายของเจ้าของเอง นี่เป็นปัจจุบันละ อนาคตก็เกิดบ่ได้ดอก ก็ไปเป็นปัจจุบัน เพราะว่าเฮาบ่คิดถึงอดีต เมื่อคิดถึงอดีต แล้วก็ปรุงแต่งไป อนาคตย่อมเกิด นั่นแหละ เพิ่นจึงบอกว่าอดีต อนาคต และปัจจุบัน เวลาเพิ่นเทศน์ เพิ่นบ่เทศน์อดีต ปัจจุบัน และอนาคตเด้ นั่น เพราะคนเฮานั่น ความคิดเด้ ทำงานมากที่สุด อดีต อนาคต ปัจจุบัน นั่น ไปจั่งซั้นเด้บัดนี้ เวลาเพิ่นเว้าก็คือกัน สุขทุกข์ แต่ว่าอุเบกขาคันบ่เว้าก่อน เหมือนกัน อดีต อนาคต ปัจจุบัน เนาะ สุขทุกข์ และไม่สุขไม่ทุกข์ อันนี้แหม เอามาแปะใส่กันเบิ่งเด้อ สวมใส่กันเบิ่ง แล้วคนนี่วิ่งหาเฉพาะความสุข ทุกข์จึงติดตาม แต่ว่าบ่เคยหาคำว่าอุเบกขาเด้ หาสิ่งที่มันเป็นอารมณ์อยู่ซื่อๆ นี่แหม เฉยๆ นี่บ่หาเด้ นั่นแหละ มันจึงแล่นตามสุข เมื่อแล่นตามสุขแล้วก็คือแล่นตามทุกข์ แล้วนี่เขาถาม ภพหน้า ภพหน้า เขาเข้าใจว่ามันไกล บ่ฮู้จักซะแล้ว ภพนี่เกิดก่อกับความคิดได้ตลอดกาลทุกเมื่อ ภพนี่คือความรู้สึก เวลาเฮาคิดถึงอดีต ปรุงแต่งไป ดีใจมั่ง เสียใจมั่ง นั่นแหละภพ ภพมันเกิดอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ แต่คนบ่รู้ปัจจุบัน เพราะว่าเอาความคิดไปคิดถึงกรรมเก่า เห็นบ่ล่ะ คิดถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องใดก็ซ่าง บ่ว่าดี บ่ว่าเลว เรื่องนั้นเรื่องนี้คิดไป นั่นแหละภพมันก็เกิด ภพนี่เกิดตลอดเวลา คือความรู้สึกพอใจและไม่พอใจนี่ละตัวภพเด้อ นั่นแหละมันส่งแบบนี้ บ่แม่นว่าตายแล้วจั่งไปเด้ เนี่ย อยู่กับมันตลอด ในความคิดเจ้าของ อยู่ในนี่เลย นั่นแหละ มันบอกว่าภพหน้า ชาติหน้ามีจริงไหม จั่งซี้นะ มื้ออื่นมีบ่ มื้ออื่นมีบ่ เนี่ย อยากถามซ้ำๆ คือกัน สิไปเว้าเฮ็ดหยังฮอดชาติหน้า ภพกับชาติมันก็ติดกันอยู่แล้ว เฮา มื้ออื่นมีอยู่บ่ แล้วเชื่ออยู่บ่ว่ามี เนี่ย บัดนี้ถ้าเฮาถามคืนนั่น ภพหน้า ชาติหน้า เขาว่าบ่มีล่ะ ตายแล้วก็แล้ว เฮาก็ถามว่า มื้ออื่นมีอยู่บ่ มีแล้วเนาะ เอ้า มันทันได้ฮอด มันคือเชื่อซั่น ภพหน้าก็คือกันบัดนี้ บ่เชื่อว่ามีภพหน้าที่จริงมันบ่ได้ภพหน้าภพนี่คือความรู้สึกที่มันเกิดเดี๋ยวนี้ ชาติหน้าเขาว่า นั่นเลย มันว่าชาติหน้าบ่มีเฮาก็เลยถามว่า พรุ่งนี้มีไหม ก็มีแล้วเนาะ เอ้ามึงพากูไปเบิ่งดูบาดนี่เฮ็ดจังใดกูสิรู้จักว่ามื้ออื่นเป็นจังใด ก็พากูไปบ่ได้ เนาะ เฮาบ่ได้ถามไกลเฮาเอาใกล้ๆนี่ ก็เลยว่าชาติบัดนี้ถ้าเจ้าว่าชาติหน้ามีเจ้าก็พาข่อยไปแต่แม่ เอามึงคิดถึงอดีตเด้อเอาคิดถึงเมื่อวานนี่ก็ได้ นั่นเลยเอิ้นว่าอดีตชาติก็ได้ ตอนนี้คิดถึงเรื่องนี้มีอารมณ์ความรู้สึกบ่พอใจ เพิ่บเพิ่บเพิ่บนั่นเลยเอิ้นว่าภพคือความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจนี่เอิ้นว่าภพถ้าตายตอนนี้สักปึ๊บ ภพชาติก็เกิดขึ้นเลย แต่ว่ามื้ออื่นนี่ยังไกลกว่าเด้ นั่นแหละ ว่าวิธีตัดกรรม ตัดกรรมเก่าที่ดีที่สุดก็คืออย่านำเรื่องเก่าๆมาคิด บ่ต้องไประลึกถึงอดีตชาติดอกเอาชาติเดียวนี่ มันก็พอแห้งแล้วแหละมันเคยทำผิดไป คิดถึงยามใดก็เกิดแต่คิดปรุงแต่งไปมันก็เกิดความเศร้าหมองหมดแล้ว นี่แหละพวกมาทำสมาธิคือกัน ถ้า อยากเข้าใจคำว่าปัจจุบันก็อย่าไปคิดถึงอดีตว่า ปัจจุบันคือลมหายใจเข้าออก ปัจจุบันก็อยู่ในความรู้สึกแห่งกายตนเองซะ จับความรู้สึกรู้ลมเข้าออกความรู้สึกอันนิ่มๆนวลๆที่เราเอาไว้ ระหว่างกลางหน้าผากเราเอง จิตในจิตมันก็คุ้มของมันเองอยู่แล้วเนี่ยกายเวทนาจิตคำว่าธรรมถ้าเฮาถึงความสงบแล้ว เฮาสิเห็นมันเองดอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหาความจีรังยั่งยืนบ่ได้หมุนเวียนไปมีความเกิดเป็นธรรมดามีความแตกดับเป็นธรรมดา บ่มีอิหยังจีรังยั่งยืน คำว่าธรรม หรืออารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามากระทบ สุขมั่งทุกข์มั่งล้วนแล้วตั้งแต่เป็นสิ่งที่เข้ามากระทบถ้าเฮาเข้าไปยึดเลยเอิ้นว่าสุขมั่งเอิ้นว่าทุกข์มั่ง ได้มาและเสียไปถ้าเฮาเข้าไปยึดมันเลยเป็นความได้และความเสีย ได้ลาภเสื่อมลาภ ถ้าเฮาเข้าไปยึดก็เลยเป็นความได้และความเสื่อมจังซั่น นั่นแหละคำว่าธรรมคือรวมแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เข้ามากระทบสัมผัสรู้สึกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกับอารมณ์เฮาทั้งหลายนั่นธรรมก็ดีแต่เฮาเข้าไปบ่เข้าไปยึดหยังจักอย่างเฮาอยู่ในลมหายใจของเฮาเอง เฮาสิเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นแค่ว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งก็ดับเป็นแค่ว่า เรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุ เป็นไปตามปัจจัยของมันเองโดยธรรมชาติ บ่แม่นเฮาเข้าไปปรุงแต่งมันได้ ถ้าเฮาเข้าไปปรุงเมื่อไหร่ คำว่าปรุงแต่งนี่คืออยากให้มันได้ดังใจ ทุกข์ย่อมเกิดขึ้นเมื่อนั้น ปัจจุบันขณะ คือลมหายใจเข้าออกเด้อ สติก็คือลมหายใจเข้าออกนี่แหละ อยู่กับสิ่งนี้เด้อ ทุกคนให้มั่นใจกับสิ่งนี้แหละ เห็นบ่ล่ะ บ่มีผู้ใดมาแก้กรรม บ่มีผู้ใดมาถอดความรู้สึกออกให้เฮาได้เด้ โตเฮาต้องถอดเอาเอง โตเฮาเอง การกระทำของเฮาเอง เป็นผู้สั่งสมมันไว้เอง ความรู้สึก แม่นบ่ล่ะ ไผสิแก้ได้บาดนี้ จั่งซั้นแล้ว สิ่งที่เจ้าของเคยเฮ็ดไว้ มันก็ฝังไว้ในความรู้สึก ความจำ สัญญา ฝังไว้นี่แหละ ไผสิถอดให้ได้ ไผสิแก้กรรมให้ได้บาดนี้ ตัวเองต้องแก้เอง ด้วยการไม่นำเรื่องเก่าๆเข้ามาคิด แม่นบ่ล่ะ วิธีหลอกลวงความคิด ก็ต้องอาศัยลมหายใจ หลอกลวง ลวงให้มันอยู่กับลมนั่นแหละ เดี๋ยวเฮาสิเห็นมันเองดอกนะ เป็นวิธีที่ง่าย และก็เหมาะสมกับทุกๆคน ทุกๆอาชีพ แม้นคนที่เคยทำผิดมามากมายเพียงใด บางคนก็ถูกจับบ่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ แต่ถ้าสำนึกได้แล้ว กลับมา มาปฏิบัติธรรมนี่แหละ ปฏิบัติเพื่อให้เห็นความจริงหลายอย่าง ที่พวกเฮาถืกความยินดี ความพอใจ ราคะ โทสะ โมหะ อันเกิดจากรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์หลอกลวง ถ้าจะแก้ตัวเอง ก็นำอานาปานสติ รู้ลมเข้า รู้ลมออก ได้ทุกขณะ เข้าใจคำว่าทุกขณะบ่ บ่มีกาล บ่มีเวลา บ่ได้เลือก 2 ทุ่ม บ่ได้เลือกตอนเที่ยง เวลาที่สามารถปฏิวัติใจของ ปฏิวัติใจ ปฏิวัติความคิด ปฏิบัติธรรมนี่ ปฏิวัติความคุ้นเคยที่เคยเป็น ดัดนิสัยสันดานเก่าๆที่เคยเป็น ลมหายใจ แล้วก็ทำได้ทุกขณะ เพราะว่าหยัง มันขึ้นอยู่กับตัวเฮานึก นึกถึงลมเข้า นึกถึงลมออก นั่น มันบ่มีความคิดอันใดเข้ามาปน นั่นแหละมันตัดกรรมเก่าก็เลย ตัดกรรมเก่าคือบ่นำเรื่องเก่าเข้ามาคิด ก็เลยว่าหาวิธีล่อลวงความคิด นิสัยความเคยชิน ให้มันมาชินอยู่กับลม ลองเบิ่งดู วิธีมัน ว่าทุกคนให้มั่นใจในตัวนี้โลด ก็เจ้าของเป็นผู้เฮ็ดอยู่แล้ว ทดลองอยู่แล้ว ก็สิให้ผู้ใดมายืนยันตัดสินให้ว่า เนาะ เจ้าของเป็นผู้เฮ็ด เจ้าของก็เป็นผู้นึกเอาเองนั่นเลยเว้ย ตอนนั้นไปลักเป็ดลักไก่ ไปลักอันปลาข่อนเขา ไปลักเงินลักทองเขาแหม หรือว่าไปทำทงทำแท้งน่ะ มันก็จื่อไว้ในเจ้าของอยู่เด้ล่ะ มันก็จดจำไว้ในความรู้สึกของเจ้าของเด้ล่ะ ไผสิแก้ให้กัน แม่นบ่ล่ะ ก็คิดเอาจังซี่ บัดนี้เวลานี้มันมาอยู่กับลมหายใจ อยู่ในลมหายใจ อยู่ในความรู้สึก เอาอาการปีตินั่นแหละ เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌาน มันก็ตัดแล้วเด้นั่นน่ะ นึกเอาตั๊ว นึกเข้ามาเปรียบเทียบกัน ตอนอยู่จังซี่ สุขทุกข์บ่มีเลยเด้นี่ นะ บัดนี้นึกถึงเรื่องเก่าๆ ที่เจ้าของเคยผิดดู โอ้ย เร่าร้อนทันที โอ้ มันแม่นเว้ยนี่ ก็มาอยู่กับเจ้าของตั๊ว สิให้ผู้ใดมายืนยัน สิให้ผู้ใดมาตัดสิน สิให้ผู้ใดมาทำนายให้ เจ้าของเองนั่นแหละ นั่นแหละ ให้มันรู้ด้วยตนเองแบบนี้เด้อ วิธีแนะนำอีกวิธีหนึ่งซื่อๆ เด้นี่ แสดงความเห็นให้พวกเจ้าไปทดสอบทดลองด้วยตนเอง เห็นเอาเองเป็นเอาเองตั๊ว สิเว้ามากอะ ก็เพิ่นลองเบิ่งพอแฮงแล้ว เพิ่นจั่งนำมาบอก พวกเจ้าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็เรื่องของพวกเจ้าเด้บัด แม่นบ่ล่ะ เพิ่นลองเบิ่งโลดอะ นั่นแหละ ในวิธีแก้กรรมเก่าที่ดีที่สุด เพื่อบ่ให้กรรมใหม่มันเกิด คือการอย่าคิด อย่านำเรื่องเก่าๆ มาคิด คนเฮามันก็คิดถึงเรื่องเก่านั่นแหละ มันจึงเป็นอนาคต เพิ่นเอิ้นอดีต อนาคต แต่ไม่รู้ปัจจุบัน เห็นบ่ สุขทุกข์ แต่ไม่รู้ ไม่สุขไม่ทุกข์ คืออุเบกขา เห็นบ่ล่ะ จั่งซี้แล้ว ก็เทียบเอาเองตั๊ว ถ้าย้อนอยู่ในลมหายใจกับอันเนิบๆ อยู่นี่นะ มันบ่สุขบ่ทุกข์หยังเด้ล่ะ นี่แหม บอกให้ทุกคน เฮาก็ว่าเฮาก็มั่นใจต่อตัวเฮาเองนั่นแหละว่าตายในลมหายใจนี่ บ่มีสุขบ่มีทุกข์เกิดขึ้น เห็นบ่ล่ะ ซั่นตั๊ว พวกเจ้าก็ไปลองเบิ่งติ หรือทดลองในลักษณะว่า เวลาใดนั่นที่เฮาทรงฌานหรือจับลมหายใจจนนอนหลับไปได้นั่น ฝันบ่ค่อยมีเด้ เด้อ เทียบเอาตั๊ว ตอนที่เฮานี่รู้ลมหายใจเข้ากับอุณาโลมเนิบๆ อยู่นั่นน่ะ แล้วมันก็สิผล็อยหลับไป เผลอหลับไป ตื่นขึ้นมา มานึกเบิ่งเด้อบัดนี้ เอ๊ะ มันคือบ่ฝัน นั่นน่ะ จิตมันหยุดทำงาน ความคิดมันบ่คิด จักว่าจิตหยุดทำงานแล้ว จั่งซั้น นี่เปรียบเทียบให้อีกนัยยะหนึ่งซื่อเด้อ เปรียบเทียบให้ก็ไปทดลองเอาเอง ให้เจ้าของไปเฮ็ดเอาเอง บ่ค่อยฝันดอก ที่มันฝันเพราะว่าจิตมันทำงาน อยากบอก มันไปคิดถึงจุดใดจุดหนึ่ง ไปคิดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งปุ๊บ มันสิปรุงแต่งต่อเด้ นั่นแหละมันทำงาน ร่างกายไม่รู้เรื่องเด้ สิบอกให้เด้อ ร่างกายบ่ได้รู้เรื่องนำเฮาเด้อ เป็นเครื่องใช้ของมันซื่อๆ ใช้ไปใช้มา มันก็เฒ่า มันก็ตาย เป็นธรรมชาติของมันนะ เป็นความจริงของมัน เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใดก็เกิดมาตายเบิดนั่นแหละ ง่ายๆ เจ็บไข้ได้ป่วย ผู้ใดก็ควบคุมบ่ได้ดอก ป่วยคือเก่า มีแต่หายามาเฮ็ดบ่ให้มันปวดไว้ ซ้ำตายซื่อๆ เด้ นั่นแหละจั่งว่าพากันเอาไปนึกคิดเอาเอง เฮ็ดเอาเอง สิผู้ใดมาทำนายให้ บรรลุโสดา สกิทาคา อนาคา อรหันต์ สิผู้ใดมาทำนายให้ ตัวเฮายังทำนายผู้อื่นบ่ได้เนาะ เอา กูฮู้มันเบิดนั่นแหละ ว่าซั่น สิไปฮู้อีหยังมันเบิด กูฮู้เบิด กูฮู้จักเบิด บ่แม่นเด้อ ขี้ตั๋วเบิด แต่ตัวเฮาเอง เฮาเฮ็ดมาจั่งซี้ ไผสิมาฮู้นำเฮา ผู้นั้นก็คือกัน แล้วจึงบอกว่าให้ผู้ใดมายืนยันตัดสินเจ้าของ ถ้าตัวเองบ่ยืนยันตัดสินตัวเองนะ เบิ่งนอกๆ มันก็สิเบิ่งยากหยังเด้ เขาไม่ไปทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่ง เสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ นั่นแหละใจของเขามันเป็นแบบนั้น เฮาก็เบิ่งได้แต่ภายนอกเท่านั้นเด้ เบิ่งการกระทำ ถ้าว่าบุคคลใดผู้ทำประโยชน์ เฮาก็เบิ่งวัตถุสิ่งของอันเป็นวัตถุให้เห็นนั่นแหละ สร้างวัดสร้างวาบ่ สร้างศาลาบ่ ปลูกต้นไม้บ่ สร้างนั่นสร้างนี่บ่ นี่แหละวัตถุพอให้เฮาเห็น แต่ว่าเรื่องข้างในเฮาบ่เห็นนำเขาเด้ เข้าใจบ่ล่ะ เรื่องข้างในเฮาบ่ฮู้เด้ จักมันคิดซังกูแนวใด แต่ว่ามันมายิ้มนะหัวนำเฮา โอ้ย ดีจั่งซั้นจั่งซี้ เห็นบ่ล่ะ มันแม่นอีหลีเด้ และเรื่องข้างนอก นั่นแหละ พยานหลักฐานต่างๆ เป็นเครื่องยืนยันของบุคคลที่ว่านั่น คนดีหรือบ่ดี บ่แม่นดีแต่ปากเว้าดอก มันต้องมีหลักฐานและพยาน แม่นบ่ล่ะ จั่งซั้นแหละ เอาละ พอ